สวัสดีครับ เออเจอปะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ เดี๋ยวก่อนหนูกดผิดอะไรหรือเปล่า ผมกดผิดด้วย ไม่ดีกว่า ดูก่อนดูก่อน ต้องเป็นนายเซนก่อนดิ เอาโหมด normal ก็ได้ ในที่สุดก็เลือกตัว ได้แหละ มา รุ่นพี่เว้นรุ่นน้อง มา รุ่นพี่ อุ้ยโกงโกงโกง โอ๊ย กดผิด รอด ครั้งแรกผ่านไป ดูดี อุ๊ย เอาจริงแล้วเหรอ ไอพวกเอาจริงตั้งแต่ตอนแรกนะ ไอพวกเอาจริงตั้งแต่ตอนแรก มึงเจอกู โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นดิ ซาบิโตะ ใจเย็นซาบิโตะ ใจเย็นดิซาบิโตะ ซาบิโตะ ซาบิโตะ ใจเย็นซาบิโตะ LT ก็ RT ไปเลย RT ไม่รอดว่ะ มาถึงซาบิโตะ ซาบิโตะรอด ผมรอดครับ เดินแรงเลย อู้เอ ลองใหม่ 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 มันสนุกดี อุ้ย นี่คือโหมด normal ไหม มันยากจังเลย มันเป็นจุกจุกเลย โจมตีเหรอ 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 รุ่นพี่ รุ่นพี่ฮิมิโนะอะ เขาเสียชีวิตเพราะนายอะ เกี่ยวด้วยตรงไหนอ่ะ ฉันไปเลือกเชฟซอมโมน เออ อุ้ย จะแตก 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 แต่ก็ไม่แตกครับ เพราะว่าผมกาก ผมไม่แตกเพราะว่าผมกาก โดดดันเหรอ อันนี้คอมโบ โอชิบ โดนเองซะงั้น โอ้ อู้ ชิป ชิปแล้ว มันจะปล่อยท่าไม้ตาย มาคอมโบก็ได้เว้ย อุ้ย โหดเหมือนกันเนี่ย อุ้ย โหด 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 งั้น โหดใช่ไหม โดนท่านี้ โดนท่านี้ LT มา โค้ด LT RT RT โอ้ ไม่ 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 โอ้ ภารกิจนี้ไม่สำเร็จว่ะ โอ้ย รู้ที่ทำไมมันเก่งจังวะ เก่งเหรอ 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 ทำเหมือนเก่ง ทำเหมือนเก่ง ถ้าผู้ติดตามถึง 14 ไลค์ ผมขอรุ่นพี่ FG ขอให้ฮันจิโร่ vs ซาบิ vs เนซึโกะนะ อุ๊ย หยอก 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 ทำตอนนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย อีชีชีบ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปหน้าขอเปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนเป็นว่าคือผมจะให้ทาจิโร่สู้กับทาจิโร่ อาจารย์ฮุโรโคโคเรกิสู้กับอาจารย์ฮุโรโคโคเรกิ อือหือบท story เป๊ะ
ที่นี้หนูได้ฝาสีม่วงกับสีชมพูมาด้วย ที่หนูมีฝาสีม่วงกับสีชมพูด้วย
อุ้ยโดนจนได้ รุ่นพี่เดี๋ยวบอกเก่งเหรอ เก่งเหรอ เก่งเหรอ อุ้ย ได้ข่าวว่าแพ้เพื่อนผมมาด้วย ได้ข่าวว่าแพ้เพื่อนผมมาด้วย แพ้ แพ้หรอก แพ้หรอก ขี้แพ้ ขี้แพ้ รุ่นพี่อะขี้แพ้ ขี้แพ้เกินไป ขี้แพ้เกินไป ถึงจะรอดจากโลกนี้ไป พี่แค่ ขี้แพ้ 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 เออ ขี้แพ้
พี่มันยังไม่เย็น
รอบสอง ไป เออ ขี้แพ้ มาเจอกันอีกรอบนึง พบกับโดด พบกับโดด โดดคำว่าขี้แพ้เข้าไปแล้วก็ล้ม เอ้ย สปิโตะล้ม แล้วก็มาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ โอ้ย โอ้ย ขี้แพ้ ขี้แพ้ ได้ข่าวว่าแพ้เพื่อนผม ได้ข่าวว่าแพ้เพื่อนผม
เอามานี่ ไม่ต้องกินแล้ว
ฟันทีเดียวมองแอ่ง
รดน้ำต้นไม้นี่
รอบสุดท้าย เงินที่จะหมดตูด อุ๊ย RT แล้วก็ไปแบบนี้แหละ แล้วก็ไปแบบนี้ ขี้แพ้ ไหนบอกว่าขี้แพ้ มันก็โหดดีนะเนี่ย แต่แพ้อยู่ดี ขี้แพ้ เอ๊ะ อาจารย์ผู้โลแม่งไม่ช่วยอะไรเลย เฮ้ย ได้ S ครั้งแรกนะ เอาจริง เอาจริง ได้ H นะ สตอรี่ คลิปหน้าผมจะทำสตอรี่ บาย